Food isn't just sustenance for life. Instead, it's an art form that brings together culture, history, way of life, and beauty of each nation on a single plate. Thai food is no different from the Ayutthaya period to the Rattanakosin era. Royal Thai cuisine has been prepared with immense delicacy. Local ingredients are meticulously crafted and beautifully arranged on the platter with precise presentation. Presented in Benjarong bowls with floral patterns, everything has meaning and a story.
และนี่คือการเดินทางเพื่อให้คุณได้รู้จักไทยในแบบที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนเสน่ห์อาหารไทย
Thailicious.
ว้าว
ว้า ว looks so อร่อยมาก
น่ากินมาก
ใช่
อุ้ยอันนี้อะไร
โอ้ น้ำพริกกะปิของโปรดของเอมิลี่ชอบมากเลย
ชิมเลย เอมิลี่ชิมเลย
โอ้ ชอบแบบว่าที่เขาทำ
แกะสลัด
แกะสลัก
ออกมาสวยเลย
โอ้ สวยมาก
อืม
อืม อร่อย
อืมอร่อย
หนึ่งสองสาม cheers
Cheers อืม
อืม มันลาบ
อืม
ชอบรสชาติไทยนะเพราะว่ารสชาติของไทยมีแบบเค็มเปรี้ยวหวาน
อืม เอมิลี่ชอบเมนูไหนบ้างคะ
อาจจะต้องเป็นกะปิค่ะ เพราะว่าเอมิลี่เป็นคนที่ชอบกินกะปิอยู่แล้ว แล้วก็ที่นี้มันอร่อย อร่อยมากค่ะใช่
แล้วคิดว่าอาหารไทยเนี่ยมีเสน่ห์อะไรบ้างคะ
คิดว่าอาหารไทยไม่ใช่แค่อาหาร แต่ว่ามันแบบ วัฒนธรรมของประเทศไทยด้วยค่ะ เวลาเอมิลี่มาครั้งแรกเอมิลี่รู้สึกว่า คนไทยเขากินแล้วก็คุยไปด้วย มันไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวนะใช่
ค่ะ
เพราะว่าประเทศของเอมิลี่เราจะกินเพื่อให้อิ่ม ไม่ใช่เหมือนที่คนไทยทำใช่ อันนี้ทำให้เอมิลี่แบบรู้สึก ฟูใช่ค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยคืออยากให้เขาได้สัมผัสรสชาติที่เป็นดั้งเดิมจริงๆของอาหารไทยเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือให้ทานอาหารแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายสุขภาพดีนะคะ เพราะอาหารไทยมีเสน่ห์และเรื่องราว เสน่ห์อาหารไทย Thailicious ค่ะ
Many people know Thai food from street courts or famous places with long queues. But few know that flavor of Thai food is also being shared and further developed in places we might not expect. The place we're heading to now isn't just a regular classroom. It's a classroom that teaches an understanding of Thai culture through every single bite. At Thammasat University, Thai food isn't just a menu item. It's a tool for connecting people's hearts around the world.
จริงๆเขาก็เซอร์ไพรส์นะพอเราพูดถึงรสชาติพื้นฐานของอาหารไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวรสเผ็ดรสเค็มรสหวานหรือแม้กระทั่งรสอื่นๆที่เรามักจะไม่ค่อยพูดถึงว่ามันอยู่ในอาหารด้วยเขาก็ยิ่งตื่นเต้น
หลาย ๆ วัตถุดิบที่เราคิดว่ามันมาจากไทยหรืออะไรมันไม่ได้มาจากไทยเลยแล้วมันก็ import มาจากต่างประเทศบางอันก็คือมาไกลมากอย่าง papaya นะคะคือมาจากคนละทวีป
เสน่ห์ของอาหารไทยแล้วก็เสน่ห์ของ ingredients ของไทยอ่ะมันแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ทางวัฒนธรรมของไทย เพราะว่าในอาหารไทยเนี่ยมันมีรสชาติที่มีความหลากหลาย ศิลปินระดับโลกตอนนี้ก็หันมาสนใจกินอาหารไทย รีวิวอาหารไทยมาเล่นคอนเสิร์ตบ้านเราก็มีภาพอาหารไทย กินพร้อมกับ ภาพตัวเองก่อนขึ้นเวทีอย่างที่ผ่านมาคอนเสิร์ต Blackpink เป็นต้น หรือว่าศิลปินไทยเราไปแสดงต่างประเทศในโคเชล่าหรืออะไรก็ตามก็มักจะไปพร้อมกับอาหารไทยที่เขาต้องการโปรโมทหรือจริงๆมันเป็นวาระที่ถูกกำหนดแหละ มันเป็นวัฒนธรรมที่ใครๆก็ enjoy อ่ะอาหารบ้านเราอร่อยมีครบทุกรสอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันใช้เป็นภาษาสื่อสารสากลความเป็นไทยบนเวทีโลกได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นอาหารทำหน้าที่เปรียบเสมือนเครื่องมือนะเครื่องมือทางการสื่อสารทางการทูตทางวัฒนธรรม
So how you feel and the flavor?
It's so good.
Yeah? <laughs>
Nice. Yeah. Incredible.
I think in like one year you'll be perfect. You'll be eating like 10 chilies. <laughs>
For many people, a trip to Thailand isn't limited to just visiting temples or beautiful beaches. It starts with the flavors found on the streets and in every alleyway.
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของอาหารริมทาง
อาหารไทยไม่ใช่แค่อาหาร แต่ว่ารวมวัฒนธรรม ถ้าเราอยู่กับคนไทยแล้วก็ได้ลองชิมอาหารไทย เราก็อิ่มใจและก็happy ด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้ค่ะ คือเสน่ห์อาหารไทยหรือว่า
Thailicious บ๊ายบาย